สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะเอาคลิปที่บ้านสามบุญมาให้ชมนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะเหลืออีกช่องเดียว ที่เราต้องก่อขึ้นแบบนี้เพราะว่าฝนสาดนะคะ ฝนสาดอย่างแรงเลย เราจะได้แค่ที่เห็นนี้นะคะ ตามงบประมาณที่เรามีนะคะกราบขอบพระคุณทุกความเมตตากราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ ที่เมตตา คือถ้าได้กรงปุ๊บนุกจะเอาไปบ้านสามบุญประกอบที่นู่น แล้วก็ให้น้องอยู่ข้างล่างเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาที่สมทบค่ากรงมาด้วยนะคะ นุกสั่งกรงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าได้กรงมาเพื่อนก็จะมารับไปประกอบกรงข้างล่าง แล้วก็ให้สามบุญมาอยู่ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวได้ทำคลิปให้ชมนะคะ อันนี้เด็กๆในบ้านนะคะ เด็กๆในบ้าน วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ ร้อนมากร้อนเหมือนเดิมนะคะ น่าจะ 40 อัพขึ้นไปเลยนะคะ องศานะคะ คิดว่านะ อยู่ในบ้านยังร้อนเลยนะคะ ในบ้านนี่ยิ่งอบอ้าวเลยนะคะ อันนี้ไม่เป็นช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าที่ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ พี่ทองกับพี่น้องของเขาก็เล่นกันนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะ นอกจากปฏิบัติเด็กๆ <laughs> ปฏิบัติเด็กๆนะคะ เอาอาหารเอาน้ำตักทราย กวาดปัดกวาดนะคะ ไม่ได้อยู่เฉยๆเลยนะคะ ปิดเทอมยิ่งหนักกว่าเก่านะคะเมื่อวานก็ไปอบรมที่สำนักงานเขตนะคะ เพราะว่าครูป.1 ต้องไปอบรม การอ่านออกเขียนได้นะคะ ว่าป.1 ก็เหมือนกับแม่ทัพใหญ่นะคะ ถ้าป.1 อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็จบข่าวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามบุญนะคะสามบุญบุญอุ้มที่ไปทำหมันมา ก็ยังงอนอยู่นะคะ ยังขี้งอนอยู่ยังต้องป้อนอาหารเปียกนะคะ ถ้าไม่ป้อนเขาก็ไม่กินนะคะ บุญอุ้มก็ได้ทำหมันแล้วนะคะส่วนบุญมีบุญหลายก็เป็นตัวผู้ก็เอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ก่อนเอาทำที่สำคัญจำเป็นก่อนอันนี้ เจ้านายเจ้าคุณนะคะ <coughs> เช้ามาก็เอาเข้ากรงแล้วก็นอนพักผ่อนยาวแบบนี้เลยนะคะ ดูเขา อันนี้ก็ทำหมันได้แล้วนะคะ เป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นตัวผู้เขาก็มีติดสัดเหมือนกัน เจ้าสัวทำหมันแล้วให้เขาใช้ชีวิตข้างนอกบ้าง ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ขังเขา ซึ่งกรงมันก็เท่านี้นะคะ บริเวณเราไม่มีเยอะนะคะ บ้านเราเท่าที่อยู่ได้เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าแม่ตายไปเขาจะต้องใช้ชีวิตเป็นนะคะ ก็ให้เขาสัมผัสข้างนอกบ้าง ไม่ใช่อยู่ในกรง พวกนี้ก็เหมือนกันค่ะเนี่ยที่ทำหมันแล้วเนี่ย ตัวเมียพวกเนี้ย ให้เขาได้ใช้ชีวิตข้างนอกบ้าง ข้างในบ้าง อันนี้แม่ไฝนะคะ แม่ไฝ เผื่อว่าสักวันหนึ่งไม่มีเราเขาต้องช่วยตัวเองได้นะคะ คือมันก็คิดกันไปหลายแง่หลายมุมนะคะ สัตว์โลกมันต้องเป็นไปตามกรรม เราก็ดูแลเขาดีที่สุดนะคะ ดูแลเขาดีที่สุด ยอมเหนื่อยมาก ยอมเหนื่อยเพื่อเขามากที่สุดน่ะ ที่เอาน้องไปทำหมันหกตัวเมื่อกี้นี่สุดๆเลยนะคะ บอกเลยว่าสุดๆเลย ร้อนมาก แล้วก็เด็กหกตัวที่อัดกันเข้าไปในรถเก๋งอะ รถเก๋งมันไม่ได้กว้างนะคะ รถเก๋งนั่นแหละค่ะ แล้วแอร์มันไม่ได้เย็นด้วยอะค่ะ แบบโอ้สงสารเด็กก็สงสารนะคะหกตัวนะคะ สุดๆเลยนะคะ ก็ผ่านมาได้ก็ต้องกราบขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญจะมากจะน้อยนกต้องกราบขอบพระคุณตรงนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าการทำหมันแมวนี่คือแบบมันเป็นกุศลใหญ่เหมือนกันนะคะ ที่ให้เขาได้มีชีวิตที่เรียบง่ายขึ้นไม่ต้องลำบากนะคะ ที่จะต้องมามีลูกมีเต้าเนาะนี่แต่เตรียมอาหารให้เด็กๆนะคะ เตรียมอาหารให้เด็กๆ อาหารเปียกคลุกกับอาหารเม็ด เขาก็จะกินกันแบบนี้นะคะ เขาก็จะกินกันแบบนี้ เสือน้อย เดี๋ยวเสือน้อยก็โตเป็นหนุ่ม อันนี้สีนิลสีทองทำมันมาก็โอเคนะคะ ในกรงนี้จะเหลือแต่เสือน้อยแล้วก็ชบาเท่านั้นนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำหมันนะคะ ตัวผู้นะคะ นอกนั้นทำ อันนี้ก็ <laughs> เบบีเบบีทั้งหลาย นี่เหลือกรงนี่เหลือหกตัว มีแต่ตัวเมียทั้งนั้นเลยที่ยังไม่ได้ทำ เขายังไม่ได้เป็นสาวนะคะ เขากำลังจะ coming soon ตอนนี้เป็นสาวกำลังจะเป็นสาวนะคะ มีมะนาวมะขามส้มโอ น้ำตาลน้ำหวานน้ำอ้อยมีหกตัวนะคะ ที่จะเป็นสาวในเร็วๆนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็คิดว่าท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ท่านเมตตาน้องอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าลำพังตัวนุกนี่ <laughs> ไม่โอเคนะคะ ไม่มีกำลังทรัพย์ปานนั้นนะคะ อยากจะทำอยากจะทำอะไรดังใจมันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีกำลังทรัพย์นะคะ ต้องอาศัยความเมตตาจากหลาย ๆ ท่านทุก ๆ ท่านนะคะ นี่ก็ล็อกกุญแจไม่ได้ล็อกหรอกค่ะเอาคล้องมาเฉยๆ อันนี้ใบบัวนะคะ ใบบัวทำหมันนานแล้วนะคะ เป็นตัวเมีย เจอรี่ เจอรี่ก็ทำหมันแล้ว ตั้งแต่ทำหมันมาดูหน้าตาแบบ <laughs> โลกนี้ไม่โสภาสถาพรเลยนะเจอรี่นะ อันนี้ก็เป็นแม่ดำนะคะ แม่ดำจะนอนตรงไหนก็แล้วแต่เขานะคะ up to แม่ดำเลยนะคะ แม่ดำก็ทำหมันเรียบร้อย จากที่เคยเดินขาลากตอนนี้ก็โอเค กลับมาเดินได้แบบปาฏิหาริย์เลยนะคะ แม่ดำแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ เพราะว่าเขาได้ทำหมันนะคะ ก็เลยมีชีวิตที่ง่ายเรียบง่ายไม่ต้องมาวุ่นวายกับการเลี้ยงลูกมีลูก อย่างเงี้ยค่ะ แม่ดำเป็นแมวที่สวยนะคะกราบขอบพระคุณท่านที่เมตตาส่งเปลมาให้สองเปลด้วยนะคะ จะฝากไปให้สามบุญนะคะ ขอบพระคุณแทนเด็กๆสามบุญด้วยนะคะ จะได้มีเปลใหม่อันใหญ่ด้วยใส่กรงใหม่ของเขานะคะ แล้ววันเสาร์นี้ก็จะพาน้องเศรษฐีไปทำหมันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ